เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้องเอาหันไปไป
หันหน้าพี่ไม้มาด้วย
ผัดใส่ไข่เวลาเรา เงินเดือนใกล้จะหมดนะจ๊ะทุกคนจากเนื้อหมาอย่างดี ถ้าเกิดว่ากินก๋วยเตี๋ยวโชว์ก็จะใช้ช้อนนี่แหละจ้ะทุกคนจ๋ามาซดโกโก้
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะมีโอกาสได้มาเที่ยวที่ Eskilstuna กับ Saow Saow in Sweden ค่ะ เราก็เลยมาแวะที่ร้านจีนค่ะ ร้านนี้เป็นร้านที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ แล้วก็มีของจากเอเชียมากมายเลยค่ะชมเลยนะคะ
ตามเข้ามาชม
ดูว่ามีอะไรน่าซื้อบ้างค่ะ
ซื้อกับข้าวไทยด้วยกันนะคะคนดีค่ะ ไปจ้ะ วันนี้อยู่ในช่องปรินดา in Sweden นะจ๊ะทุกคนไปจ้ะเอาไปซื้อกับเขาไปเบิ้งน้ำกันนะจ๊ะนะไปเลย ตื้อข้าวมากมาย นี่เอากระต้าก่อนตะกร้า
เอาเลยบักลิ้นฟ้า
หมักลิ้นฟ้าจ้ะทุกคนจ๋า38 โคน
38 โคนโอ้เป็นเงินไทยเท่าไหร่เนี่ย
เอากินอะไรกันอะไรเนี่ยหมักลิ้นฟ้าเนี่ยโอ้จะแพงมาก
กินกับน้ำพริกกะปิ กินกับน้ำพริก
โอ้ย
เอาไปย่างไฟนะ
งามแงะ
นึ
กินก็มีอย่างนี้
กว่าดาบ
ใบบัวบกมันอะไรดี
สำหรับคนอกหัก
เรายังไม่อกหัก ไม่เอาไอ้นี่ไม่เอา
อุ้ยกุ้ยช่าย
มีมะละกอด้วย โอ้โหอะไรเนี่ย
เอ
75 คน
อุ้ยเขาเรียกอะไรนะสตอ มีกระถินด้วยเนี่ย มีทั้งเม็ดมีทั้ง
ฝัก
ฝักมันเลยอะ
พี่ก้าบอกอยากกินก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน เอาโหระพา
ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเรือเหรอ
ก๋วยเตี๋ยวหมู หมูบ้านเรือใช่ไหมวันนี้
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก
กลับเมื่อไหร่ไม่แก่
จากน่าจะพรุ่งนี้อุ้ยมะม่วง80เนอะ
แพงมาก เดี๋ยวเอาไอ้นี่ก่อนนี่โหระพาจะทำก๋วยเตี๋ยวหมูกินข้าววันนี้
โหระพาอะไรผักชี
ผักชีขอโทษนะคะทุกคนค่ะ
ผักชีค่ะ
25 โคน แล้วก็
ต้นหอม
หามันกล้วยอีหยังนี่ กล้วยอะไรเนี่ย
กล้วย
ตำหน้าตำนะพูดถึงว่า
พันเทียมอะไรสักอย่างไม่รู้เหมือนกัน อุ้ย จะกินอิ่มไหมล่ะเนี่ย
กินแล้วติดแค้วไหมเนี่ย น่าไปซื้อนะพูดถึงว่าแต่ว่า
แต่อยากกินแบบว่าอะไรนะข้าวเหนียวอุ้ยทุเรียนก็มีเนี่ย2 ภู 150โอ้โห จะอิ่มไหมเนี่ย
ไม่เอา
อันนี้เป็นบะหมี่ เกาหลีมาม่าเกาหลี
นี่อยากได้แบบมาม่าเกาหลีแบบมาเลเซียที่ว่ากินแล้วกินไปร้องไห้ไปนะคะ
อ๋อ อันนี้ก็ร้องไห้อยู่นะ ของเยอะ
มาม่าทั้งนั้นเลยจ้ะคนดีจ๋าจะกินอะไรก็เลือกเอาเลือกเอาเลยนะจ๊ะนี่คืออะไรเนี่ยภาคสยามเอ้ยไม่ใช่
ทาส <laughs> ท่าสยาม มัน <laughs> ไม่ใช่นางทาสนะคะ
ภาคสยาม
โอ้ย
ย่างเนาะไอ้ข้าวโป่งใช่ไหมเนี่ยอันที่ว่าเขาย่างเตาใช่ไหม
อืมของคนเวียดนามอ่ะ
ไม่ใช่ข้าวเกรียบบ้านเราไหมข้าวโป่งที่ว่าไอ้
น่าจะใช่ข้าวเกรียบว่าว
ถาดใหญ่ๆที่เขาใส่ถุงแล้วหาขาย ข้าวโป่งเขาเรียกบ้านเขาบ้านเราก็เรียกข้าวโป่งเนาะ
อืม ภาษาไทยเขาเรียกข้าวเกรียบว่าวไอ้แป้งข้าวโพดเอ้ยไม่ใช่เขาเรียกแป้งอะไร
นี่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 
ทำซาลาเปา
โอเคเอาอันนึง น้ำเย็น
ทำออกมาอร่อยนะไม่ใช่ปลาหัวหมาแตก
เมื่อวานนี้ ทิ้งไปแล้ว2 ถุง
โอ้โห
เคี้ยวไม่ได้ <laughs> มันผิดแป้ง
<laughs>
แป้งผิด
ปิดแป้ง
แป้งผิดแป้ง แล้วก็ขนมจีนจ้ะทุกคนวันนี้จะมาซื้อขนมจีนด้วยนะคะขนมจีนแบบนี้นะอันนี้เป็นขนมจีนแต่มันไม่ใช่ขนมจีนมันเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเนาะ เอามาถุงหนึ่งเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวค่ะทุกคนค่ะ
อ๋อใช่
แล้วก็เราก็จะมาดู ไหนล่ะ
อะไร
ขนมจีนขนมจีนแบบเดียวกันอันนี้ก็ขนมจีนนะ
อือฮึแต่ว่าเส้นมันเป็นยังไงมันเส้นมันไม่สวยเลย
เส้น แบบ เหมือนเขาบังคับให้มัน
เป็นหย่อยๆฝอยๆมั้ง
แห้ง
นู่นหรือเปล่าเออมันเป็นของเวียดนาม
ไม่ใช่ต้องมันเป็น
ถ้าเอาแบบเส้น
ยี่ห้อเดียวกันไง นู่นไงเจอแล้วเจอแล้ว
อ่า
เจอแล้ว
ยี่ห้อต้นไผ่
นี่ อันนี้ก็คือขนมจีนแล้วก็ แป้งนัว
ผงนัว
ไม่เจอของดี
ผงนัว
เราก็จะเอาของไทยนะของอื่นเราไม่เอา
ใช่ Make in Thailand แต่ว่าขายที่ร้านจีน <laughs> นี่ไอ้น้ำตาลไอ้เนี่ย น้ำตาลมะพร้าวเนี่ย
ที่มีซื้อมาแล้วเมื่อวานเนี่ย
อุ้ยปลาร้าเดี๋ยวดูปลาร้า
น้ำมันแพงของก็แพง
ของแพงทุกอย่าง
นี่ผักกาดดองเราก็จะเอาไปอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะ
ไปผสมผสมกันอยู่เมืองนอกต้องกินแบบประหยัด
น้อยๆหน่อย
อุ้ยมีอะไรวาซาบิซอสวาซาบินี่
<laughs>
<laughs> ยังไม่เข็ดกับตรงนั้นใช่ไหม
ยังไม่เข็ด เอ้นี่คืออะไรเนี่ยผักกาด เค็มเนาะเขาเรียกเนาะ
ใช่ใส่เข้าไปตากแดดให้มันแห้งเวลาไปต้มมันอาจจะพองขึ้นมา
กะปิพี่ก็ไปซื้อมาแล้ว ปลาร้า
อุ๊ย
เนสของ มายองเนสแบบนี้ก็ดีนะพูดถึงว่า เป็นของไทยเหรอที่พี่ชอบกิน
อืม
กินผักโชว์อะไรเนี่ยไงก็จิ้มกันอย่างนี้นะ
เอาของศรีราชาเออนะศรีราชา
อันนี้ของศรีราชาเหรอ เอาไปอันนึงก็พอ
อืม
แต่ว่ามันมายองเนสของในเกาหลีเขาก็อร่อยนะ มันรสชาติเหมือนของไทย
มายองเนสเกาหลีคล้ายๆกันมั้ง นี่ไงซอสที่ซื้อไปเนาะ
ซื้อไปยัง
ยังเลย อยากกินต็อกบกกี
คืออะไร
อาหารเกาหลี
อืม ซอสพริกค่ะทุกคนค่ะซอสพริกศรีราชานะจ๊ะนะ
ศรีราชาเหรอ
ใช่ไหม คงใช่นะ
อืมภาษาเวียดนาม
เออแต่ว่าที่อีกามันขายแพงไง
อ๋อ
30
กินกับไข่เจียวร้อนๆอ่ะอร่อยที่เมืองไทยอ่ะ
เฮ้ยเงินไม่พอเดี๋ยวจะใช้ การ์ดของคอนวอยนะคะทุกคน คอนวอยบอก
ได้ข่าวว่าเขาให้มาซื้อแค่เคบับ
เขาก็ให้มาซื้อเคบับนั่นแหละ
<laughs> คิกโกแมน เยอะมากสารพัดซอส
เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวจะว่าเราจะ ซื้ออะไรอีกเราก็มองไปเรื่อยๆโอ้นี่ แพงอ่ะ
ซอสเกาหลีญี่ปุ่นเนาะ อ๋อ แพงมาก
ที่บ้านก็ยังหมดยังไม่หมดนะ อันไหนมันจะอร่อยกว่ากันราคา
อันนี้เหมือนกาวกระป๋องที่เขาดม
เหมือนกระป๋องกาวเนี่ยตรง
กระป๋องกาว
อันนี้ไงที่ว่าพี่
เพื่อสุขภาพอะ
เพื่อสุขภาพ
ไม่ใช่ดมกาวดมวาซาบิวุ้นเหรอ
นี่ผักกาดเค็มเราก็จะซื้อผักกาดเค็มไว้ผัดใส่ไข่เวลาเรา
ประกาศ
เงินเดือนใกล้จะหมดแล้วจ้าทุกคนจ๋า <laughs> ช่วงนี้เงินเดือนก็จะหมดแล้วก็ต้องกินแบบนี้นะจ๊ะผักกาดไข่ใส่เค็มนะจ๊ะละ
เผลอๆไม่มีใคร
กินอย่างนี้
<laughs> ผัดแต่ผักกาด
เผลอๆไม่มีไข่แล้วเราก็กินอย่างนี้ไง
<laughs> ต้มข้าวต้มไงกินกับข้าวต้ม
ซื้ออะไร ชิ้นหมู ราคาเท่าไหร่
ลูกชิ้นหมู
ลูกชิ้นหม
ลูกชิ้นู มีลูกชิ้นปลา
แล้วก็
ไงลูกชิ้นปลาอุ้ยนี่แบบรวม
พวกเราจะซื้อลูกชิ้นหมู
อะไรนะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
หนังไก่เหรอ
อุบเซียนนะ อันนี้เป็น กึ๋นงูอ่ะ
กินงัวเอามาทำอะไรกินนะ
คืออุบเซียนอ่ะคือเป็นกึ๋นแค่เส้นเอ็นนะเนาะ
อ๋อฮะ
กินไม่ได้นะมัน เคี้ยวมันต้มมันต้องใช้เวลาต้มนาน
เอาไป <laughs> แค่วจะหลุดก็ <laughs> ตอนนี้แหละ
ฟันปลอมอยู่พอดีเลยนะ
อุ้ยนี่ลูกชิ้นปลาน่ากินมากเลย
ทำ
ถ้าซื้อก็จะซื้อลูกชิ้นปลาเลย
มี นี่จ้าเขาสั่งให้ซื้อลูกชิ้นที่ว่าเป็น
อันนี้
ใส่ ก๋วยเตี๋ยวอะไรที่ยาวๆน่ะ
ยาวๆ
มันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ปกติที่อยู่ตรงนี้
ที่แบบมาหั่นเอาน่ะเหรอ อ๋อฮะ
ใช่ใช่
เป็นปลาใช่ไหม
เจอแล้วเจอแล้ว
ไหน
นี่ ทำมาจากเนื้อหมาอย่างดี
อืม
แพงนะเนี่ย42โชว์เลย
42กินให้หมดเลยนะนะ
อันเดียวก็พอละ ช่วงนี้เงินหมด
เงินหมดเลยวันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่4
ยังหมดแล้ว
<laughs> ยังไม่ถึงสิ้นเดือนเลย อีกประมาณ25วัน
อุ้ยเหมือนสำล้อถูกหวยเลยตอนนี้
อุ้ยมีเงินกงเต็ก
มีเงินกดเต็กด้วย นี่ โอ้ ชนจอมยุทธ
ช้อนใหญ่มากเอาไปทำไลฟ์สดนะไปทำอาหาร
ว้าวสดโกโก้
<laughs>
อันไหนช้อนที่ว่าคนไทยช้อนแบบนี้แหละที่อยากได้ ซื้อไปกี่อันดี
อะไรเขาเอามากินเหรอ หรือว่าเขามา
เราชดโกโก้ได้หรือเปล่าเนี่ย เราได้อันเดียวก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยแต่ช้อนวันนี้เราก็เยอะแล้วใช่ไหม
เอาแมวไว้มา อันนี้ไงเวลากินก๋วยเตี๋ยวไง อ๋ออ๋อ อ๋อ อันนี้คืออะไรกระถางธูปใช่ไหม
หัวเราะกิ๊กกิ๊กโอ้ย ไม่
มีหม้อแม่นาค <laughs> เหมือนหม้อแม่นาคเลยเนี่ย
จากนี้เนาะแบบไว้ไปกินหมูกระทะเราเนาะแต่ว่า
อืม
เราไม่จำเป็นหรอกตอนนี้เราก็มี
180
ได้ตังค์ ไม่มีหวดไง
จะกินหมูกระทะแล้วเมื่อกี้ยังบอกจะกินอะไรนะ ผัดผักกาดดองเนี่ยนะ มีครกและสาก
แบบไหนดี
สากคือเขาห่ออย่างดีเลย
แบบนี้ก็ดีนะเดี๋ยวไปทำก๋วยเตี๋ยวกินค่ะทุกคนค่ะวันนี้
วันนี้มีก๋วยเตี๋ยวนะคะเมนู แล้วสาวๆจะเอาลงไหมคะคลิป
จะเอาลงอยู่ ทำก๋วยเตี๋ยวกินอร่อยอร่อยเราก็จะ นี่แหละค่ะทุกคนค่ะวันนี้ก็จะถ้าเกิดว่ากินก๋วยเตี๋ยวโชว์ก็จะใช้ช้อนนี่แหละจ้ะทุกคนจ๋ามาซดโกโก้
ประมาณ เท่าไหร่นะ5ช้อนก็คงจะหมดแล้ว
ข้าวหลวมปากหรือเปล่ามันนี่นะ รุ่นนี้
อะไรโอ้มีด
บางโต
โอ้มีดใหญ่มากเลย
หน้าไอ้นี่มาแล้ว
ใหญ่กว่าหน้าอย่างนั้นนะ
นกกระทะแท้ๆจ้ะทุกคนจ๋า
นอนแอแร่อยู่อะ
นอนแอแร่อยู่นี่มีอยู่กี่ตัวเนี่ย6 ตัวมีอยู่ 4 ตัว4
หกตัว
ตัวจ้ะ
สี่ตัว
นกกระทาแท้ๆนะ
เอามาทำอะไรกินอ่ะเอามาสับใช่ปะ
ก็เราก็มากินแกงเผ็ดนกอะไรเงี้ยได้อยู่
จะต้องมาสับให้กระดูกมันละเอียดนะอันนี้คืออะไรเป็ด
ใช่ ที่มีเครื่องปั่นนี่ ดักกี้
เป็ดไม่ต้องซื้อแถวบ้านมีเต็มเลยเป็ดป่ามันกำลังบินกลับมา
นี่ ถ้าเราจะกินเป็ดเราก็ต้อง กินหน้าร้อนไงว่าเราจะออกนี่คืออะไรเนี่ย
อะไรอะ
ตีนไก่
black bean chicken อ๋อไก่ ตุ๋นถั่วดำ กบดูตูด <laughs> ตูดกบ
โอ้โห
เท่าไหร่อ่ะ
110
โอ้โห
แพง ช่วงนี้ต้อง economy ก่อนนะทุกคนจ๋า
ใช่
กับข้าวพวกนี้ก็มีขายอยู่แต่ว่าเราแค่อยากพากันมาเที่ยวเฉยๆดูนี่หน่อไม้ต้มอัดขวดจ้ะทุกคนจ๋า
อืม โอ้โห ของใครเนี่ยหน่อไม้ดองนางฟ้า
ขาดไม่ได้ก็คือนี่นะปลาแดก
ปลาแดกของอะไรเนี่ย
น้ำปลาร้าจ้ะทุกคน แล้วก็ว่าไปแล้วก็น้ำปลา
มันมีของพิมพ์ริพายอะ
เขายัง
น้ำปลาร้าก็หมดแล้วเหมือนกันนะ
อ๋อเขาบอกว่าน้ำปลาร้าของพี่ไม้อร่อยนะ
พี่ไม้เหรอ
เราต้องลองชิมดูนะ
พี่ไม้เคยกินแล้ว
อร่อยไหม
ก็อร่อยอยู่นะแล้วก็มีของหม่ำ
ไหนล่ะของพี่หม่ำไม่มีหรอมั้ง
ของพี่หม่ำไม่มีมั้งเนี่ยมีร้านไทย
อันนี้ของใครล่ะเนี่ย
ของใครวะเนี่ยโหน่งเขยลาว
เอ๊ะ อันไหนอร่อยดีกว่า อุ๊ยราคาต่างกันมากเลยอ่ะ
ซื้อไปลอง อืมซื้อของพี่ไม้ถูกกว่า
เอาของพี่ไม้ดีกว่าแต่ว่าปริมาณอันนี้ครึ่งกิโลใช่ไหมปริมาณ500 กรัม
อือฮึ
อันนี้350 กรัม
อ๋อ
เอาแบบไหนดี
ซื้อไปก็จะอร่อยหรือเปล่า
ปลาร้า ปลาร้าแบบนี้จะพี่เคยกินอย่างนี้
แต่สีแบบว่า <laughs> สีเข้มมากเลย
เอาแบบไหน
ปลาร้านางฟ้าเอาพี่ไม้แหละกำลังแบบว่า
ลองนะพี่ไม้นะเอาของพี่ไม้ไปสักขวดนึงแต่ว่ามันทำไม
อ่ะร้องเพลงด้วยค่ะของพี่ไม้เป็นแฟน
ชื่อเพลงอะไร
เป็นแฟนคนจน
เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้องเอาหันพี่ไม้
หันหน้าพี่ไม้มาด้วย
เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้องพี่นี้ไม่มีเงินทองเขาด่าว่าเราบ้าหรือเปล่าวะเนี่ย
พอแล้วค่ะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ เขาจะว่าผีบ้า
โอ้
อุ้ยถ้าพี่ไม้ได้ดูเนี่ย
ยอย่างนี้
เผื่อจ้างไปเป็นพรีเซนเตอร์พี่ไม้
พี่ไม้ต้องให้ค่ารางวัลของสาวสาว in Sweden แล้วนะคะทุกค่นค่ะ
ใช รีวิวให้
โปรอะไรนะอะไรนะ ขายของให้
อืม
ประแดก
โฆษณาต้องเข้าแล้วค่ะ
เอาไปขวดหนึ่งของพี่ไม้ไปขวดหนึ่งนะ
โอ้ใหญ่มาก อือหือ
ให้กินทุกวัน
แบบ low sodium เหรอ
ได้น้ำปลาเนี่ย
แบบไม่เค็มมาก
อร่อยนะเนี่ยกิน ไม่เค็มไม่กินกับข้าวก็อร่อยมากเลยใกล้จะหมดแล้วเดี๋ยวเอาไปขวดหนึ่ง
อ่าฮะ
ตังก็ไม่มีอ่ะ มีแกงไตปลาด้วย
มีปลาช่อน
เอ๊ะ
นี่ไตปลาช่อนอันนี้ไตปลาทูเอาแบบไหน
ราคาเท่ากันเลยนะ
อือหือ
ไม่เอาอ่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราซื้อไตปลาไปของมันต้องมีให้ครบไง
อ๋อฮะ
ของในเครื่องอ่ะ ไม่นี่คืออะไร
แล้วมันต้องทำทีเดียวเนาะ
เราก็จะไปจ่ายตังค์นะจ๊ะเดี๋ยวหมด
<laughs> เดี๋ยวตังค์หมดก่อน
เดี๋ยวค่อยจะซื้อเดี๋ยวจะดูไปเรื่อยๆก่อน โอเค โอเคจ้ะทุกคนมาตอนนี้เราก็มายืนจ่ายตังค์นะจ๊ะ เราก็มาคิดนะจ๊ะความเสียหายว่ามันจะหมดไปเท่าไหร่นะจ๊ะ
น่าจะหลายอยู่
น่าจะหลายตังค์อยู่
อันนี้ก๋วยจั๊บเหรอทำก๋วยจั๊บได้เลย
ก็ซื้อไปลองไปกินดูพี่จ้าเขาชอบ
อ๋อ ทำเป็นน้ำพะโล้อ่ะก๋วยจั๊บพะโล้ ดูซิว่าสาวๆจะ
ขาดไม่ได้ก็คือ
โอ้
แป้งนัวจะทุกคนจ๋ากินได้2
ย
อาทิตย์นะจ๊ะ
2 อาทิตย์โอ้โห กินวันละช้อนยังไง
เขาเรียกว่าใส่มาเขา
<laughs>
เอามาเข้าได้นะ
ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลาย
เราก็จะอย่างนี้แหละถ้าแก ถ้ามันขาดไป มันก็ไม่อร่อยนะแป้งนัว โอเคจ้ะทุกคนเราก็จะมาดูกันนะจ๊ะว่า เราจ่ายวันนี้เราจะจ่ายไปเท่าไหร่นานๆนานๆมาซื้อทีไม่เป็นไรนะถ้ามาทุกวันก็ไม่ไหว
<laughs> ยังไงก็มีอาหารกินไปแล้วทั้งเดือน
ใช่ อุ้ยไม่เป็นไร
ฮะ
ชิวๆ
<laughs> เท่าไหร่อ่ะ
600 700
โอ้โห มีถุงไหม
หมดไป600
ฝรั่งเขาก็กิน
หมดไป670โคนจะทุกคนไปตีเงินไทยเท่าไหร่เนาะ
คูณ3เข้าไป3.5เกือบ2,000 <laughs> ถุงฟรีหรือเปล่าเนี่ย
จริงเปล่า ฮะ
ถุงฟรีไหม
ไม่ฟรีหรอกมั้ง
ราคาถุง
หมดไปเก็บเกือบ700เนาะ ก็ พัน
700 7 คูณ
เท่าไหร่
3ก็21แล้วก็ประมาณ2,000กว่า
จริงป่ะ
2,000 2,200 2,300ประมาณนี้
แล้วเงินนี้ราคาเงินมันขึ้นมันลงใช่ไหม
อือหือ
มันไม่ใช่ว่ามันจะขึ้นแล้วนี่ตลอดเงินไทยก็รู้อยู่ช่วงนี้ก็น้ำมันก็แพงจ้ะทุกคนจ๋าไม่ใช่แต่กับข้าวแพงนะจ๊ะ โอเค
เห็นไหม
เดี๋ยวก็จะไปที่รถก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวไปที่รถก่อนเนาะ
อือฮึร้อย
เดี๋ยวก็เข้ามาใหม่ ไหนเข้าไหนรอ
เฮ้ยเสียง
โอเคจ้ะทุกคนเอาของมาเก็บแล้วแล้วตอนนี้เราก็จะเข้าไปใหม่นะจ๊ะ